สวัสดีค่ะ มือข้างเดียวอีกแล้วนะคะ ขออภัยทุกคนนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า FC แล้วรวมทั้งชาว YouTube เพื่อนเล่น YouTube ด้วยกันทุกคนนะคะ วันนี้พี่ปามาออกกำลังกายอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายเป็น playground และเป็นที่ออกกำลังเป็นที่เล่นกีฬาไปด้วยนะคะ ทุกคนข้ามถนนมาจากฝั่งบ้านพี่ก็เดินประมาณ 10 นาทีค่ะ วันนี้ไม่ได้เอารถมาค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ แล้วพี่จะมาเล่าเรื่องพี่ปาป่วยให้ฟังค่ะ ไอห้องสมุดในอันเขตชุมชนแถวบ้านนะคะ ข้ามถนนมานิดเดียวก็ถึงนะคะไหนๆก็เดินแล้วก็หาเรื่องคุยเนาะพี่ปาก็เลยมาเล่าเรื่องที่พวกเราไม่สบายกันทั้งครอบครัวนะคะคนค่ะ ก็คือสามีพี่เขาไม่สบาย เริ่มจากที่เขาไม่สบายมา 3-4 วัน แล้วพอวันที่ 4เขาก็บอกว่าเธอฉันสงสัยว่าฉันไปติดโควิดมาจากเพื่อน เพราะว่าฉันไปหาเพื่อนมา เขาเป็นโควิดเขาก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ พี่ก็ว่าเอางั้นก็เธอก็นอนแยกห้องไปนะ ฉันจะได้ดูแลแม่ข้างนอก สามีพี่ไม่ออกมาจากห้องเลยนะคะ 3-4 วัน แต่ทำไมถึงไม่ตรวจโควิด เพราะว่าที่ตรวจโควิดของพวกเราที่มีอยู่นะ มันเป็นปีแล้วเราไม่ได้ตรวจมันก็เลยexpire มันหมดอายุน้ำมันแห้งก็เลยไม่มีแล้วพี่ก็ไม่ได้ออกไปซื้อ เพราะว่าสามีพี่จอดรถขวางไว้ แล้วรถเขาเป็นรถที่พี่ยังไม่เคยหัดขับมาก่อน พี่ก็เลยไม่กล้าใช้นะคะ ก็เลยขังสามีไว้ในห้องนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งอยู่ในห้องแกก็ไม่ได้ออกมานะคะ เพราะว่าที่บ้านที่อเมริกานะที่เมืองนอกน้ำก๊อกสามารถกินได้นะคะ ก็คือแกก็กินน้ำก๊อกน้ำอะไรในห้องเลยนะคะ ก็ไม่ได้ออกมา พี่ก็อยู่กับคุณย่าจนได้ประมาณ 5 วันเพื่อนก็เลยเอาที่ตรวจโควิดมาส่งให้หน้าบ้านพอวันที่ 5 แล้วพี่ก็ตรวจก็รู้สึกจมูกชื้นๆก็เลยตรวจทีนี้พี่ก็เลยติดมาอีกคนหนึ่ง พี่ก็เกิดอาการกังวลแล้วนะคะว่าถ้ามันติดถึงคุณย่าเนี่ยมันเรื่องใหญ่แน่เลย เพราะว่าคนแก่101 ปีเนาะพี่ไปตรวจคุณย่าณเวลานั้นที่พี่ตรวจคุณย่ายังไม่เป็นนะคะ หลังจากนั้นพี่นอนป่วยไปได้ 3-4 วัน พี่นอนป่วยลุกไม่ขึ้นปวดทั้งตัวเลยนะคะ ทุกคนก็กินได้แค่พารากับยาแก้ปวดนะคะ ที่นี่ก็พอสามีพี่ลุกขึ้นมาได้เห็นพี่มีหยุดหายใจในบางช่วงเขาก็เลยโทรหาหมอประจำตัว หมอเขาก็เลยจ่ายยาให้คือยาป้องกันโควิดนั่นแหละค่ะ ก็คือจ่ายมาแต่ว่ามันช้าเกินไปแล้ว เพราะว่าพี่เป็นมาได้ 4-5 วันแล้ว ไม่ได้กินค่ะ หลังจากนั้นก็คือพอพี่เป็นได้ 5 วัน คุณย่าก็เริ่มมีอาการเสียงแหบ ตรวจโควิดให้ย่าอีกรอบหนึ่ง คุณย่าติดค่ะทุกคน พอย่าติดปุ๊บในวันนั้นเลย คุณย่าก็เหมือน blank ก็คือ จำอะไรไม่ได้เลย แล้วเขาเป็นหนักมากเป็นวันเดียวคือนอนซม พอกลางคืนแกก็หกล้มหัวฟาดพื้น พวกเราก็คิดว่าคุณย่าจะจากเราไปตั้งแต่วันนั้นแหละค่ะ ก็คือเราก็มานั่งจับมือกันคุยว่าถ้าแม่จากไป เราไม่รู้ว่าจากด้วยโควิด หรือจากเพราะแม่ล้มหัวน็อกนะคะ วันนั้นทุกคนค่ะ แรงมาก คุณย่าล้มเสียงดังปึ้ง พี่ก็เลยถามสามีว่า เสียงแมวชนอะไรหรือว่าย่าล้ม สามีบอกว่าน่าจะเป็นเสียงดังจากข้างนอก แต่เราก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปดูคุณแม่ในห้อง เป็นเหตุการณ์ที่เขาทรุดมาก พอไปที่ห้องแม่เห็นแม่นอนจมกองเลือดค่ะ พี่ก็คุกเข่าลงไป แม่ก็ไม่รู้สึกตัว แค่พูดคำว่าห่มผ้าให้แม่หน่อย พี่ก็กอดแม่ประคองขึ้นมา สามีก็เอารถเข็นมาใส่จากข้างหลัง พี่ก็ทำแผลให้ตรงนั้นเลยนะคะ พอทำแผลเสร็จเอาไปนอน พี่ก็กลับมาทำความสะอาดเลือดแกทุกอย่าง พอเช้ามายาโควิดก็มาถึง เราก็เลยให้แกกิน พอประมาณบ่ายๆ แกฟื้นตัวเร็วมากค่ะทุกคนค่ะ อย่างคาดไม่ถึงเลยนะคะ ณ เวลาที่พี่พูดนี้คือพวกเราหายแล้วนะคะ ตรวจแล้วไม่มี2ขีดแล้ว แต่เราต้องพักฟื้นนะคะ เพราะว่ายังเป็นไข้อ่อนๆกันอยู่นั่นเองค่ะทุกคน พี่ป๋าก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าโควิดยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ ตอนที่บ้านๆรอบข้างตอนที่เขาเป็นเยอะๆ พวกเราไม่เคยติด เราเพิ่งจะมาติดปีนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เขาเป็นเยอะๆ เพื่อนบ้านเขาก็เป็นกันทุกคน เป็นมุมพักฟื้นหรือพักผ่อนอย่างดีนะคะ ตรงที่พี่ชี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีป้ายเตือนเรื่องจระเข้หรือ alligator นั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีทุกที่นะคะ ที่นี่เป็นเมืองฟลอริดาจะมี alligator นะคะ ก็ใครที่ไปตามหนองน้ำอะไรก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเคยลากคนลงน้ำไปแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้พี่ปาก็มาเล่าเรื่องที่เราป่วยให้ฟัง และไม่ได้เล่าแต่แรกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่sensitive มากๆนะคะ เพราะเราณเวลานั้นเราไม่รู้ว่าเราจะต้องสูญเสียใครบางคนไปหรือเปล่า ตอนนี้พวกเราหายแล้ว อยู่ในขั้นตอนพักฟื้นเลยมาเล่าให้ฟังว่ามันน่ากลัวจริงๆ มันเป็นครั้งที่พี่เป็นแล้วมันทรมานมากปวดทั้งตัว สามีพี่ป่วยนาน 12 วันค่ะ ส่วนพี่ก็ 10 กว่าวันเลยนะคะ คุณย่าป่วยแค่ 3 วันเองค่ะทุกคน มันอาจจะเป็นการที่ย่าได้กินยาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยหายเร็วนะคะ วันนี้พี่ป่าก็คงต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปพี่ป่าก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ป่าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความสำเร็จสมหวังทุกประการค่ะ พี่ป่าไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ